ท่านผู้ชมคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อคุณฟางอยู่ที่ลำพูนนะคะโดนคนปลอม Facebook คือใช้รูปของเธอเนี่ยไปปลอมเป็นทั้ง Facebook เป็นอะไรเยอะแยะแจ้งตำรวจไปแล้วเป็นปีตำรวจบอกว่าไม่รู้จะตามสืบได้ยังไงคุณฟางค่ะแม่ลูกอ่อนลูกยังเล็กอยู่เลยพี่ไก่
ครับ
ตามเอง
อ๋อ
ตำรวจบอกตามไม่ได้ไม่รู้จะตามยังไงคุณฟางตามเองเลยค่ะตามจนเจอด้วยเจอปุ๊บนี่ดูคลิปตอนที่ไปเจอตัวปลอม
น้องไปค้นขอความจริงเนาะเพราะว่าพ่อปีเคยแจ้งความแล้วตัวหูอ่าแล้ว เฟซบุ๊ก ไอจีทุกอย่างตัวหูแล้วแต่คืนตัวคลิปไปลงคนดูหลายแสนเพราะทุกคนช่วยเหลือพี่หมดเลยช่วยเหลือมาตลอดตัวจะยอมรับก่อนในส่วนนี้
ยอม
แต่มีการโอนเงิน
แม่แต่แต่โอนคืน
โอนคืน
ยืมเมียจากแล้วก็โอนคืน
อ่าแล้วอย่างตัวตัวต้องเอารูปปีที่อย่างต้องเอาปีตอนกินข้าวกับครอบครัวที่อย่างต้องปลอมว่าเป็นเพื่อนปีลากเป็นคนนั้นหมดเลยข้ออย่าง
แค่ชอบไปได้
ชอบตัวพูดว่ามันผิดแล้วแบบนี้ตัวจะแก้ปัญหาอย่างไร
จ้ะอยู่ลงให้
ตัวจะให้ปีดำเนินคดีหรือว่าอย่างอันขอลบต่อหน้า ขอลบไอ้เขาทุกอย่างต่อหน้าหมดเลย
เนี่ยค่ะเหตุผลง่ายๆทำไมถึงทำ
ตัวปลอมเฟซพระเจ้า
ชอบ คือเราเซ็นเซอร์หน้าไว้แต่ว่าในความเป็นจริงนะท่านผู้ชมคะยิ้ม
อ๋อ
อ่า
เขินด้วยอ่ะ
อืม
ขอความจริงเนาะเพราะว่า
ชอบคือคุณฟางเธอเป็นคนที่สวยมาก
เดี๋ยวเนี่ยมีชื่อตัวสอง
แล้วน้องคนนี้ก็อาจจะ
ใช่
พ่อปีเคยแจ้งความแล้ว
ชอบคุณฟางหรือเปล่าหรือชอบพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่รู้แต่ตอนบอกคุณฟางว่าที่ทำเพราะชอบเธอยิ้มอ่ะ
แล้วเฟซบุ๊ก
แล้ว
ยิ้มเขินอ่ะ
แล้วแต่คืนตัวที่ไปลงคนดูหลัง
เวลาเอาไปปลอมเนี่ยทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชม Facebook TikTok Instagram
คนช่วยเหลือพี่หมดเลยช่วยเหลือมาตลอด แต่พี่เป็นเวลาเพราะว่า
อืม
เนี่ยเอารูปเขาไปใช้อ่ะ
แล้วบางอันนะคะก็มีคนติดตามเยอะมากด้วยพี่ไก่
เข้าใจว่าเป็นตัวจริงไง
ใช่ ทีนี้พอตามเจอแล้วยังไงคุณฟางเธอก็บอกว่าเธอก็ใช้วิธีให้น้องเขาปิด account ทั้งหมดที่เอาไปปลอมเป็นเธอต่อหน้าจากนั้นขอซื้อซิมโทรศัพท์ที่ใช้อ่ะขอซื้อต่อมาเลยสามร้อยบาทคือจะได้เหมือนคุณฟางเองก็อยากจะสบายใจอะค่ะว่าเอาซิมมาแล้วจะได้ไปทำแบบนี้ไม่ได้อีกนี่นี่คุณฟางนะ
นี่คุณฟังน่ารัก
อืมสวยเลยแหละ ทีนี้มันมีอีกปมหนึ่งที่ซ้อนอยู่นอกเหนือจากน้องคนนี้ไปปลอมคือเรื่องตำรวจค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกนะคะคุณฟางเนี่ยบอกว่ารู้เรื่องนี้มานานแล้วว่ามีคนปลอมเป็นเธอมาตั้งสามปี
โอ้
สามปีค่ะคุณฟางทำยังไงไปแจ้งความดำเนินคดีตั้งแต่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจบอกว่าไม่รู้จะตามยังไงไม่รู้จะสืบยังไง คุณฟางตามเอง ตามเองตามอยู่ปีหนึ่งวิธีการก็คือส่อง Facebook ก่อน Facebook ปลอมนั่นนะคะส่องไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งตัวปลอมขึ้น status ว่ามีความสัมพันธ์กับนักเรียนชาย
เอานะ
อ่านักเรียนมัธยมค่ะคุณฟางก็นี่เลยแชทไปคุยกับน้องนักเรียนชายคนนี้จนรู้ว่ามีการโอนเงินด้วย จากนั้นพอรู้โอนเงินใช่ไหมคะตามสิชื่อบัญชีเป็นใคร พอเจอชื่อเจ้าของบัญชีตามทะเบียนราษฎร์นี่ไม่ใช่ตำรวจนะตำรวจบอกไม่รู้สืบจากไหนคุณฟางแม่ลูกอ่อนตามจนเจอทะเบียนราษฎร์พบว่าตัวผู้หญิงคนนี้เป็นคนอำเภอเถินจังหวัดลำปางแต่ว่าบ้านที่ไปเห็นตะเกียค่ะเป็นบ้านสามี มีสามีแต่งงานไปอยู่กับสามีที่ตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
โอ้เหรอ
ตามไปถึงที่บ้านสามีเลยประสานผู้ใหญ่บ้านช่วยกันตามหาจนเป็นอย่างในคลิป ทีนี้ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ตัวปลอมเนี่ยไปคุยกับผู้ชายหลายร้อยคนเลยจนชนิดที่ว่าคุณฟางไล่ให้ผู้สื่อข่าวดูอะไล่ไม่หมดอะพี่ไก่ในแชทเนี่ย
เขาบอก สองร้อยกว่าคนน่ะนักข่าวบอก
หลายร้อยคนเนอะคือไล่ยังไงก็ไม่หมดมันไม่ถึงสุดข้างล่างสักทีอะค่ะเพราะคุยกับคนเยอะมากแต่ถามว่าในแง่ของการโอนเงินมีโอนบ้างนะอย่างน้องนักเรียนชายคนนั้นนะที่ที่ไปสืบได้ก็มีคนนึงละแต่ก็ไม่เยอะหลักร้อยคนอื่นๆก็ก็เหมือนมีบ้างแต่เหมือนกับไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญน่ะเรื่องเงินเหมือนไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญเท่ากับว่าอยากทักไปคุยกับผู้ชายด้วยรูปของคุณฟาง
เขาใช้เฟซปลอมขึ้นสถานะกับน้องผู้ชายคนนึงเราก็เลยไปคุยกับน้องผู้ชายเขาก็ให้ข้อมูลมา ซึ่งมีสลิปการโอนเงิน แต่ไม่เชิงการหลอกค่ะเป็นการเต็มใจโอนหลักร้อยไปตามหมู่บ้านไปขอผู้ใหญ่บ้านช่วยนะคะก็เลยได้อยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งค่ะแล้วเราก็ได้มีการแบบเข้าไปเลยก่อนที่จะเข้าไปก็คือเข้าไปคุยกับ พ่อแล้วก็ผู้ใหญ่ฝั่งแฟนผู้หญิงนะคะเขาก็ไปส่งเพราะแยกบ้านกันอยู่กับลูกชายลูกสะใภ้แฟนเขาก็ได้มีการบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยเราก็เข้าไปคุยตามคลิปนะคะ
มีสามีนะคะแต่งงานอยู่บ้านสามีแต่ว่าคุยกับผู้ชายหลายร้อยคนอะ เออแต่ทั้งหมดเนี่ยนะถึงแม้จับได้ก็ตามนะคะพี่ไก่ไม่รู้เรื่องนี้จบหรือเปล่าเพราะว่าเออคุณฟางเนี่ยเอาซิมน้องมาโดยการซื้อต่อด้วย
ครับ อืม
ซื้อต่อสามร้อยแต่คนตั้งข้อสังเกตว่าถึงแม้ไม่มีซิมอะแต่ถ้าน้องเขาจำรหัสที่ login เข้า account ต่างๆอะเขาอาจจะเข้าได้อยู่ดีหรือเปล่า
หรือเดี๋ยวไปทำใหม่ก็
ใช่อาจจะทำใหม่ได้อีกหรือเปล่าไม่รู้ว่า
เออทีนี้มีคุณผู้ชมส่งมาถามทำนองว่าทำไมไม่กด report report ใน ไอ จี report ใน Facebook ว่ามีคนน่ะเอารูปเราไปใช้
ค่ะ
ผมเนี่ยทำทุกวัน แล้วเขาตอบกลับมาบอกว่าไม่ผิดอะไร
อ้าว
เนี่ยเป็นประจำเลยนะฮะผมเนี่ยโดนทำอย่างเงี้ยเยอะมากเลยคุณสรยุทธ์เนี่ยก็โดน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเอารูปไปใช้พอผมกด
อ่า
report บอกเนี่ยเขาพยายามก๊อปปี้ผม ได้รับจดหมายกลับมาว่าไม่ทำอะไรผิด
อ้าว
ไม่รู้ทำยังไงอ่ะฝากด้วยนะ Facebook Instagram ผมนี่ก็โดนเหมือนกันน้องฟางก็โดนน่าสงสาร